ถ้าแต่งงานกันแล้วสินสอดบีมเป็นคนเก็บ บีมขอเพิ่มอะไรอีกอย่างได้ไหมคะ
เพิ่มอะไรล่ะบีม
บ้านและรถของพี่ที่อยู่ในกรุงเทพเปลี่ยนมาเป็นชื่อบีมทั้งหมดได้ไหมคะ
ไม่ได้นะมิวมันมากเกินไปหรือเปล่า
พี่มิ้วคิดดีๆนะ
น้องดาววีคิดสมาย
มิวลูกเห็นน้องมาบอกว่าเงินค่าสินสอดทั้งหมดแกจะยกให้บีมเก็บไว้คนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับคุณแม่ทำไมเหรอครับ
แม่ว่าสินสอดมันต้องเป็นของกองกลางนะลูกไม่ใช่เป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใช่พี่มิ้วเฟิร์นเห็นด้วยกับคุณแม่นะ
เฟิร์นคุณแม่ทำไมมองโลกในแง่ร้ายกันจังบีมเขาเป็นคนดีนะครับผมให้เขาเก็บเงินทั้งหมดมันก็ดีต่อผมแล้วนี่ครับคุณแม่
แต่ว่า
คุณแม่กับน้องอย่าอคติกับบีมมากเลยนะครับถือว่าผมขอ
มิว
ไปกันเถอะครับงานจะเริ่มแล้ว
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
บีม ดูสิ พี่มิวมองแกตาไม่กระพริบเลย
ฉันรู้แล้ว
บีม วันนี้บีมใส่ชุดเจ้าสาวบีมสวยมากเลยนะ
เอาล่ะเอาล่ะบ่าวสาวเข้าพิธีการสวมแหวนกันดีกว่านะ เอามิวสวมแหวนให้น้องเลยลูก
ครับ พี่จะรักและดูแลบีมให้ดีที่สุดเลยนะ
ค่ะพี่มิ้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอวะ
บีม เธอมีเรื่องอะไรจะบอกพี่มิ้วก็บอกไปสิ
อะไรเหรอบีม
อ๋อพี่มิ้วที่บีมตกลงกับพี่มิ้วไว้ว่าถ้าแต่งงานกันแล้วสินสอดบีมเป็นคนเก็บ บีมขอเพิ่มอะไรอีกอย่างได้ไหมคะ
เพิ่มอะไรล่ะบีม
บ้านและรถของพี่ที่อยู่ในกรุงเทพเปลี่ยนมาเป็นชื่อบีมทั้งหมดได้ไหมคะ
เอ่อ
ไม่ได้นะมิวมันมากเกินไปหรือเปล่านั่นมันเป็นของส่วนตัวนะลูก
ใช่พี่บีมเฟิร์นว่ามันเยอะไปหน่อยนะคะ
บีมก็รู้นะคะ ว่าครอบครัวพี่มิ้วไม่ชอบบีม แต่นี่งานแต่งเราแค่ครั้งเดียว บีมจะมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าพี่มิ้วจะดูแลบีมได้จริงๆ
พี่มิ้วคิดดีๆนะ
นั่นน่ะสิลูก
แม่กับน้องอย่าห้ามผมเลยครับส่วนนั้นเป็นส่วนของผมให้ผมตัดสินใจเองเถอะครับ บีมพี่ให้บีมได้เพราะพี่รักบีมมากนะ
เอาละค่ะ ถ้าตกลงกันได้แล้วก็เริ่มงานกันเถอะค่ะ เดี๋ยวจะเสียฤกษ์
ได้ได้
เดี๋ยวก่อน ออมว่าพี่หมิวอย่าแต่งกับผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ
ออม พูดอะไรของออมอ่ะ
พี่มิวผู้หญิงคนนี้มันเป็นใครคะ
ออมเขาเป็นรุ่นน้องที่ทำงานพี่น่ะ
แล้วมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้เราสองคนแต่งงานกันคะ
นั่นสิ
ฉันไม่มีสิทธิ์อะไรหรอก แต่ที่แต่งไม่ได้ เพราะว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วไง พี่หมิว หรือพี่หมิวอยากใช้แฟนร่วมกับคนอื่นคะ
ที่รัก ถ้าบีมแต่งงานเสร็จเงินค่าสินสอดเราเอาไปฉลองกันนะ
ได้สิจ๊ะ พี่รออยู่
นี่บีม ขอมาให้ได้เยอะเลยนะบีม จะได้เอามาจ่ายหนี้ให้พี่ชายฉันด้วย
รู้แล้วนะว่าพี่มิวมันโง่ มันไม่ทันคนอย่างฉันหรอก เดี๋ยวฉันจะหลอกให้หมดตัวเลย
ดีมากจ้ะเพื่อน
หืม บีม กล้าทำแบบนี้กับพี่มิวได้ยังไงอะ
บีม
ไม่จริงนะ ผู้หญิงคนนี้ใส่ร้ายเพื่อนฉัน นั่นนะพี่ชายฉัน จะไปกิ๊กกับบีมได้ยังไง
ใช่ใช่พี่มิวอย่าไปเชื่อนะ
อ๋อเหรอ เธอมันก็ร้ายพอๆกันนั่นแหละ คุณบีม คุณรู้จักเวรกรรมไหม
เวรกรรม เวรกรรมอะไรของเธอ
หืม บีม กล้าทำแบบนี้กับพี่มิวได้ยังไงอะ
งั้นเดี๋ยวบีมเข้าไปเตรียมงานก่อนนะพี่เช็ค ไปวาเราเข้าไปในงานกัน
เธอเข้าไปก่อนเลยบีม เดี๋ยวฉันตามเข้าไป
โอเคจ้ะ ที่รัก บีมไปก่อนนะ
จ้า พี่รักบีมนะ
จ้ะ
ที่รัก ยีบีมมันโง่กว่าพี่มิวอีกเนาะ แค่เราหลอกว่าเป็นพี่น้องกัน มันก็เชื่อ
จริงที่รัก <laughs> เราไม่ต้องทำอะไรเลย มันดิ้นรนหาให้เราทุกอย่าง แบบนี้เราก็จะสบายกันแล้วที่รัก
ถ้าได้เงินมาเมื่อไหร่ เฉดหัวมันทิ้งเลยนะพี่เช็ค
จ้า
อะไรเนี่ย แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ อย่างนี้เขาเรียกว่า เวรกรรมติดจรวดจริงๆ
ว้าเธอกล้าแทงข้างหลังฉันเหรอเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเธอเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า
ก็เธอมันโง่เองนี่ พี่เช็คเขาเป็นของฉันตั้งนานแล้วยีซื่อบ้า
ว้าเธอกลับมานี่นะว้าพี่มิวบีมขอโทษ เรามาแต่งงานกันต่อเถอะนะ
พอเถอะบีม จะไม่มีงานแต่งอะไร เกิดขึ้นทั้งนั้น
พี่มิว
ผู้หญิงอย่างเธอ มันน่าสมเพชที่สุด เท่าที่พี่เคยเจอมาเลย ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
พี่มิว
สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ใครทำสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นย่อมคืนสนอง
เห็นไหมตามิวอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆอีกนะ
ครับคุณแม่
ใช่พี่มิ้วคราวหลังก็ดูดีๆล่ะ
อืม
เธอทำอะไรของเธอ
เนี่ยน่ะเหรอป้าเงินที่จะเอามาซื้อบ้านอะอย่างป้าไปดูกระต๊อบปลายนานั่นไป
หนูเห็นป้าเขาเป็นลม หนูก็เลยพามาพักข้างในก่อนนะคะ
โอ๊ย สารแหน่ คนอย่างฉันถ้าได้ร้ายแล้วป้าจะหนาว
โอ้ยอากาศร้อนจริงๆ
นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว
โอ้ย
ป้าคะ ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าแค่มึนหัวนิดหน่อยไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้ะ
เอองั้นป้าเข้าไปข้างในกับหนูไหมคะ ตรงนี้มันร้อน หนูกำลังจะไปบ้านหลังนี้พอดีค่ะ
หนูจะไปบ้านหลังนั้นเหรอพอดีเลยฉันก็จะไปเหมือนกัน
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นป้าไปพร้อมหนูเลยก็ได้ค่ะ มาค่ะหนูช่วย อืมค่อยๆลุก
อืมขอบใจจ้ะขอบใจจ้ะ
ไปค่ะ ไปเดินนะคะเดี๋ยวบีมขออีก
สายแล้วสายแล้ว คุณหญิงจะมาหรือยังเนี่ย ค่อยโล่งหน่อยคุณหญิงยังไม่มา แม่บ้านทำไมมีคนเดียว นี่แม่บ้านทำไมมาคนเดียวล่ะ แม่บ้านคนอื่นๆไปไหนหมด
เออสำนักงานใหญ่ส่งหนูมาคนเดียวค่ะคุณวัน
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยวันนี้คุณหญิงแม่ของท่านประธานจะเข้ามาดูบ้านด้วย อะไรกันนักหนาในชีวิตฉัน
แล้วคุณวันจะให้หนูเริ่มทำความสะอาดตรงไหนก่อนดีคะ
เธอเป็นแม่บ้านมากี่ปีแล้วไม่รู้หน้าที่ตัวเองหรือไง ยีนี่นี่
ขอโทษจริงๆค่ะ หนูไม่รู้จริงๆนี่คะว่าต้องทำตรงไหนก่อน
ก็ทำมันทุกตรงนั่นแหละ แล้วทำให้สะอาดนะอย่าให้มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียว แล้วถ้ามันไม่สะอาดนะฉันจะเอาเสื้อเธอมาทำผ้าคีริ้ว
ค่ะ หนูจะรีบทำให้ค่ะคุณวัน
เฮ้ยแม่บ้านโง่ๆไร้ประโยชน์จริงๆ เสียงใครอ่ะ
จ้า จ้าจ้าโอเคจ้า
ป้าเข้ามาได้ยังไงเนี่ยใครพาป้าเข้ามา
เออฉันมาดูบ้านนะจ้า
ดูบ้าน ป้าเนี่ยนะจะมาดูบ้าน แม่บ้าน แม่บ้านแม่บ้าน
ค่ะ
ขึ้นมานี่เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะคุณวัน ค่ะคุณวัน
แกปล่อยป้าสกปรกคนนี้เข้ามาใช่ไหม
เออใช่ค่ะหนูเห็นป้าเขาเป็นลมหนูก็เลยพามาพักข้างในก่อนนะคะ
โอ๊ย สารแหน่ ฉันสั่งแกไว้ว่ายังไง วันนี้ห้ามพาใครเข้ามาในบ้านทั้งนั้น แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง
หนูขอโทษค่ะคุณวัน
นี่หนู ใจเย็นๆสิทำไมต้องลงไม้ลงมือกับเขาด้วย ถึงเขาจะเป็นคนพาฉันเข้ามาแต่ฉันก็ตั้งใจจะมาดูบ้านหลังนี้อยู่แล้วนะ
ดูบ้าน ป้า ป้าแก่แล้วสมองเลอะเลือนเหรอ บ้านหลังนี้ที่ป้ายืนอยู่ราคามันตั้งหลายล้านเลยนะ อย่างป้าไปดูกระต๊อบปลายนานั่นไป
หนูปะ
ไม่ต้องพูดมากเลยมานี่ออกมา
อะไรหนูใจเย็นๆสิลูก
ออกมา
คุณวันคุณวันคะ
อะไรหนูฉันมีเงินซื้อจริงๆนะ
มีเงิน ไหนฉันดูสิว่าจะมีสักกี่บาทกันเชียว
เธอทำอะไรของเธอ
เนี่ยน่ะเหรอป้าเงินที่จะเอามาซื้อบ้านอ่ะ อย่าว่าแต่ซื้อบ้านเลย แค่เอาไปทำบัตรสามสิบบาทรักษาโรคยังไม่พอเลยป้า
เฮ้ย
ป้าเก็บปากที่ป้าว่าฉันไว้เคี้ยวหมากเถอะ คนอย่างฉันถ้าได้ร้ายแล้วป้าจะหนาว
ป้าคะ อย่าไปอะไรกับคุณวันเขาเลยค่ะออกไปข้างนอกเถอะค่ะ คุณวันเขาเป็นผู้ดูแลโครงการค่ะที่นี่เขาใหญ่ที่สุด อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะป้าไปเถอะค่ะ
ฉันไม่ไปฉันจะดูบ้านหนูพาฉันดูบ้านหน่อยสิ
เออ ก็ได้ค่ะคุณป้าเดี๋ยวหนูพาดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังนู้นกันนะคะ ค่ะ
จะไปไหนบ้าน
โอ๊ย คุณวันโอ๊ย
แกมีหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไป ส่วนยายป้านี่ ฉันจัดการเอง
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอ ยังมีความเป็นคนหรือเปล่าฮะ
มีสิ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู มานี่
เธอจะทำอะไรของเธอ
ฉันไม่ทำอะไรมากหรอก ฉันสงสารคนแก่ คุณวัน
คุณหญิง คุณวัน คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณนุ๊ก
มันเกิดอะไรขึ้นคุณวัน
ก็ลูกน้องของคุณนะสิคะทำพฤติกรรมต่ำๆใส่ฉันกับแม่บ้าน
คุณนุ๊กคะยายป้านี่เขาเป็นใครเหรอคะ แล้วทำไมคุณนุ๊กถึงเรียกว่าคุณหญิง
ทำไมผมจะเรียกเขาคุณหญิงไม่ได้ ในเมื่อเขาเป็นแม่ของท่านประธาน เจ้าของโครงการนี้ไง
แม่ของท่านประธาน เจ้าของโครงการ
คนบ้าอำนาจ มันมักจะมองไม่เห็นอะไรหรอก นอกจากเห็นแก่ตัว คุณนุกคะ ฉันฝากอบรมพนักงานของคุณด้วยนะคะ
ครับคุณหญิง
หนู
คะ
พาฉันไปดูบ้านหลังนู้นหน่อย
เออ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะคุณนุก
ไม่มีปัญหาครับคุณหญิง นี่เธอดูแล take care คุณหญิงเขาให้ดีๆนะ ส่วนค่าคอมมิชชั่น ถ้าเธอขายได้ เธอก็เอาไปเลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
นั้นฉันขอตัวก่อนนะ ปาโน
ค่ะคุณหญิง
คุณหญิงคะ คุณหญิง
คุณวัน คุณรอรับผลการกระทำของคุณได้เลย
วันขอโทษคุณนุกยกโทษให้วันเถอะนะคะ วันรู้เท่าไม่ถึงการ
หยุดเถอะคุณวัน สันดอนน่ะมันขุดได้ แต่อย่างคุณวัน มันเกินเยียวยา
คุณนุกคุณนุก ฉันตกงานเหรอเนี่ย โอ๊ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลาย